'Cause I love me, yeah, I love me, yeah, I love me, yeah, I love myself anyway. Breaking all the rules.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทุกคนเราก็มาพบอยู่กับช่องเปรี้ยว PE Channel วันนี้นะคะอยู่กับเปรี้ยวแล้วก็
เอมมี่ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะมากิน มาม่า
โอเคค่ะ
<laughs> มาม่านะคะแล้วก็จะเป็นรสไข่เค็มนะคะ
โอเค
วันนี้ก็จะไม่เผ็ดนะ อันนี้ไม่เผ็ดนะคะ เดี๋ยวถ้าทุกคนอยากให้กินมาม่ามาเลเซียนะคะ ก็ให้กดไลค์มาเยอะๆเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินกัน โอเค เราจะเตรียมตัวกันก่อนแล้วก็เราก็มีน้ำเราไปซื้อตั้งแต่น้ำมันเหลือนิดเดียวเองอะทุกคนไม่เป็นไรนะคะเรามาเริ่มกินกันเลย ทุกคนมาเลยค่ะกิน ว่า เอมี่ ไม่ได้จับเวลามา ว่า <laughs> ที่เริ่ม โอเคค่ะทุกคน เอมมี่ชนะ แล้วก็แบบทุกคนคือเมื่อกี้แบบมันติดคอมันก็แบบ จะขาดใจตายแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้เรากินน่าเกลียดมากเลยใช่ไหม
ใช่ ก็ถ้าทำอะไรน่าเกลียดนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะมันเป็นการแข่งขันนะคะ
เดี๋ยวถ้ามันมีอะไรที่มันน่าเกลียดนะคะ ก็จะ ให้อีโมจิแล้วก็เป็นภาพอะไรปิดไว้นะคะ โอเคค่ะ คนที่แพ้ ปั่นจิ้งหรีด กี่รอบ
5 รอบก็พอละ
โอเคค่ะ มาให้เอมมี่เป็นคนถ่ายนะ
ค่ะ
แบบนี้ถือไงบ้างนี้ใช่ไหม ไปทุกคน
อุ้ยดูปากให้อ่ะ
ไป <laughs> ยังไงวะ นี่ใช่ไหม ขอสั้น
1
หนึ่ง
2 3 4 5โอเค ดู
<laughs>
ก็ ยังไง
ก็ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก
พวกเรา
ช่องเปรี้ยว PE Channel นะคะ
<laughs> วันนี้ต้องขอตัวลาไปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วถ้าใครอยากให้เรากินมาม่าเผ็ดมาเลเซียนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์มานะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะมากินให้นะคะ คนละกระป๋องเลย โอเคบ๊ายบายแต่กินให้หมดนะคะ
โอ้ ย บ๊ายบาย
คือ ตอนนั้นช่องเก่าตอนนั้นคือเอมี่กินแป๊บเดียวมันไม่หมดด้วยแล้วก็ไปกินน้ำเลย โอเค
มันเผ็ดอ่ะ
บ๊ายบายค่ะ